บ้าปะกล้าจะขายราคาเนี้ยนะหืมโอ้ยทะลักมาก รีวิวขนมเปี๊ยะเจ้าดังใน TikTok แบบไม่อวย ไปเจอมาของแบรนด์ฟินฟิน อันละ หนึ่งสามเก้า สั่งง่ายไม่เม็ดเยอะ ว้าโอ้ยทะลักมาก หืม ช่ำๆโคตรฉ่ำปากอร่อยมาก แป้งจะออกนุ่มเหนียวหนึบเลย อันนี้โคตรอร่อย ไม่ฝืดคอ ฝอยทองไข่เค็มลาวา อันนี้เอาไปร้อยเต็มสิบโคตรดี กูพูดเลยว่าอร่อยกว่าทุกร้านที่เคยกิน ขนมเปี๊ยะฝอยทองช็อกโกแลตลาวาไส้แน่นมาก ช็อกโกแลตฉ่ำๆแบบโคตร ช็อกโกแลตเข้มข้นดี เป็นขนมเปี๊ยะไส้ทะลักที่อร่อยแบบโคตรสะใจ อร่อยแบบไม่ได้อวย มึงมันดีมาก ฝอยทองกับช็อกโกแลตโคตรเข้ากัน เอาไปเต็มสิบแบบไม่หักโคตรดี มึง อือฝอยทองเบิ่มๆทุกอย่างคือฉ่ำคือทำถึงมาก ใครชอบกินฝอยทองต้องลองตัวนี้ เวอร์เกอร์มีหลายไส้มากไปลองได้ขนมเปี๊ยะฟินๆใน TikTok เลย